ความดับทุกข์เกิดจากอะไร ซึ่งก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าการดับความอยาก ความอยากก็คือตัณหานั่นแหละ โดยแก้ที่ความหลงผิด หรือความที่ไม่รู้จักธรรมชาติที่แท้จริงนั่นเอง อย่างนี้เมื่อรู้ตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อมีความเบื่อหน่าย ย่อมคลายความกำหนัดในโลภะตัณหา เมื่อคลายความกำหนัดได้ ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้น ย่อมรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว ชาติคือความเกิด สิ้นแล้ว วิถีแห่งพรหมจรรย์ คือการศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่ ได้จบลงแล้ว ไม่มีอีกแล้วในชาติใหม่ ชีวิตใหม่ ใดๆ ทั้งปวง มันก็จบสิ้นกันแล้วในชาตินี้